เหมือนกินอะไรเหมือนโอ๊ตผม วางโทรศัพท์ คือจะเห็นเราปะวะ หาอะไรบังก่อน มีอะไรบังบ้างอะก๊อฟ เฮ้ยมีหมวก มีหมวกมาด้วย
เกลียดกล้อง
ภาพนิ่งได้ขอวิดีโอไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ออนเมื่อไหร่
เหลือแปดร้อยลูก ตั้งแปดร้อย ต้องลงไม่อิ่ม เราก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วมั้ง แกมาอยู่ตรงนี้
มึงถอดเสื้อเหอะกูว่า
ไปขับแท็กซี่เลยว่ะ
เออมึงถอดเสื้อ
เหมือนมาก
ถอดเสื้อดีกว่า ไปรีดไหมเขาไปรีดไหมถอดเสื้อแล้วเขาไปรีด ยับนะเว้ย มีตรงนี้
ยับแรง
ทีนี้เหรอ
คชาไซส์เอเสื้อ
ที่นี่เหรอ
ฟังไว้ก่อนแต่ว่าไม่ใช่
เขามีสองแผ่นใช่ไหม ไม่มีเร็วช้าดิ เดียวกันหรือเปล่า
เสื้อเขินมาก
ฟังก่อน เดี๋ยว
มีเปล่ามีเราฟังมา
นั้นฉันไม่เคยได้ถาม ว่าใจฉันมันคิดกับเธอเช่นไร เธอเองก็ยังมองข้ามฉันไป แล้วเหตุใดจึงอยากเจอทุกวัน ฉันเลยถามหัวใจฉันดู ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจ เธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาแค่เธอน้ำใจจนทนไม่ไหว ว่าใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่
เอาดนตรีเพิ่มหน่อยครับ
ที่อยากบอกเหลือเกิ
อยากอยู่ไม่ได้
น วัน นี้ คงจะยังไม่สาย ที่จะใช้เวลาบอกเธอทุกคำ ฉันหวังเธอเปลี่ยนแปลงเรื่องทุกอย่าง
ขอดนตรีเพิ่มหน่อยนะครับ
จาก นี้ฉันจะทำเพื่อเธอ
ไม่หล่นใช่ไหม จะหล่นไหม
หัวใจฉัน รักใคร ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจมันเรียกเธอ ที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอ กว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักที่อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน
Check one Check one check
ขอไมค์ขึ้นตัวเพิ่มเลยครับ Test test อ่าอ่า
โอเค check one check one
อ่า ดนตรีเพิ่มอีกนิดนึงฮะ ประมาณนี้ปะ
ได้ได้
โอเคครับผมดีครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ฉันเลยถามว่าใจรักใคร ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจ
มันรักเพียงเธอที่รักมันไม่
โอ้โห
หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว
นกแหละ
ก็ใจ
มันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตาย เก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน
เมนไว้กับเมนแดน ใส่นิดนึงเมนไว้เหนื่อยไหมช่วงเนี้ย งานเยอะ
ทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน Oh, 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 yeah. ทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน
Intro ยาวไอ้เอาตัวยาวพอเพลง
ประมาณนี้ครับแล้วก็เฟดลงเลยก็ได้พี่เพราะว่าตอนจบมันจะนาน ขออีกรอบพี่ ถ่ายเลยก็ได้พี่
โอ้โห มันจริง
เมนไว้เมนไว้อย่าว่า
พี่หมูว่าพี่เต๋าทำไมคะ
blocking ไงอ่ะ เปิดเปิดก่อนบ้างแล้วมึงค่อยมาปะ
ถ้าเดินเข้า
ค่อยเดินเข้าครับ
อะไร พี่เป็นไร
วัน นั้นฉันไม่เคยได้ถาม ว่าใจฉันมันคิดกับเธอเช่นไร เธอเองก็ยังมองข้ามฉันไป แล้วเหตุใดจึงอยากเจอทุกวัน
ฉันเลยถามหัวใจฉันดู ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมาว่าใจ มันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน
สลับสลับ โอเค
วันนี้คงจะยังไม่สาย ที่จะใช้เวลาบอกเธอทุกคำ ฉันหวังจะเปลี่ยนแปลงเรื่องทุกอย่าง นับจากนี้ฉันจะทำเพื่อเธอ เพราะฉันถามว่าใจรักใคร ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมาว่าใจ มันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักนี้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจ มันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน ทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน Oh, oh, yeah, yeah, yeah. ทั้งที่อยากบอกเหลือเกิ
ไม่ต้องไม่ต้องรายงานว่าเขาพูดว่าอะไรนะ
หาเป็นเปล่า
เดี๋ยวเสียความเป็นตัวเองเว้ย นี่ไม่ยืนสามเมตรกับคุณเลยนะ นกยิงว่าพี่สาวพี่ชายทำไม
คือฟังดูแล้วค่ะไม่ใช่เสียงของตัวเองเพราะเสียงใครร้อง
นี่ไซส์ M เหรอ
ไม่น่า M อ่ะ
แล้วก็ S
นี่ฉันน่าจะ S เล็กมาก
แล้วเต๋าใส่ไซส์อะไรอ่ะ
ไซส์ L
เต๋า
มึงต้องไปสั่งเพิ่ม
มันต้องทำใหม่อ่ะมันเล็กไปปะ
มึงสั่งหรือยัง
โอ้ยขายตาย
พี่หมูสั่งสามสิบตัวนะเว้ย
ใครสั่งใครสั่งพี่หมูพี่หมูสั่ง
จริงเหรอ
พี่เต๋าบอกพี่หมูสั่งเมื่อกี้
สามสิบตัวนะ
สามสิบตัวนะพี่หมูซื้อให้น้องด้วย
สั่งหมูสั่งแจกเด็กในร้าน
การกุศลเว้ยสั่งเป็นตัวเฮ้ยฟังก่อน
ก่อนสิ
ไม่ใช่
มาร์คมาร์คเอ้ย เนี่ยครับไฟโดน
สั่งสามสิบตัวเลยเหรอสั่งเผื่อน้องด้วย